誰かが君の想いを抱きしめるまで。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Kamen Rider Genesis เช่นเดิม รอบนี้ก็ต้องไปกับกระสอบทรายยุคบุกเบิกนะครับผม กับตัวของ G3X นั่นเอง โอ้ย GTX จริงๆ มันเก่ง มันถอดชิปออก <laughs> มันถอดชิปออกในตัวเนื้อเรื่องตอนเริ่มต้นเนี่ย GTX มันเก่งอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่าใส่ชิปชิป AI แต่ว่าเขาถอดชิป AI ออกมันเลยอ่อนไง แหมขนาดในเนื้อเรื่องเนี่ย หนังดีเคทก็เอาไปเล่นเนาะว่า DA มาขโมยชิปของ GTX เขาเก่งเขาโดน nerf <laughs> โดน nerf มาเว้ยแหมโดน nerf มา นี่มันระบบ Rider System ยุคแรก ๆ เลยเนี่ย <laughs> ไม่ nerf ไม่ได้ เดี๋ยวเขาใช้กันไม่ได้ พี่จะถอด part ออก เอ้ยเดี๋ยวดิ ใส่แค่ part เดียวก็พอ ใส่แค่ part Shadow Moon นะครับผม Red Shadow Moon มีคนถามด้วยนะ อีนี่เอาไง ไปตี Survival ด่านสุดท้ายนะครับผม <laughs> จบแค่นั้นแหละ เล่น Survival Mode ด่านสุดท้ายระดับยากสุด ถึงจะได้ Red Shadow Moon คุณสมบัติของ Red Shadow Moon ก็คือ ถ้าไม่ตายไม่จำกัดนั่นเอง กดเปิดปิดได้ตลอดเวลาใช้แค่อันนี้ก็พอ แบบเดี๋ยวมันจะโกงเกิน <laughs> ถ้าติดทุกอย่างอะเนาะ แหม <laughs> ใส่ครบทุกอย่างนี่แม่งไม่เรียกโดน nerf แล้ว ไอ้ถ้าไม่ตายเนี่ยเอาไว้เป็นเผื่อฉุกเฉินแค่นั้นเอง เปิดปิดได้ตลอดมันก็ดี เพราะว่าเลเวลของพี่มันสูงแล้วไง ทุกตัวละครเวล 99 ถ้าเกิดว่าไม่ติด part ถ้าไม่ตายไปเนี่ย ฆ่าศัตรูบางทีแม่งไม่ได้ถ้าไม่ตายเลยไง เกรดถ้าไม่ตายไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็เลยว่าติดไปตั้งแต่แรกดีกว่า อาวุธเขาเยอะนะครับผมแหม มาแบบนี้ปืนพกมาเลย วิธีเปลี่ยนอาวุธเนี่ย มันจะมีหลายวิธี อันนี้อาวุธหลักอยู่เนาะปืนพก ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ยิง ยิงปืนพก ยิง ยิง แกลลิงมา แตกเลยมึงอ่ะ นี่ ไม่ nerf ไม่ nerf ยิงแต่อี Gatling เนี่ย ยิงใส่บอสไม่ได้หรอก วิธียิงมันมีสองแบบอ่ะแบบยืนยิงนิ่งๆ กับยิงแบบตั้งท่า ยิงแบบตั้งท่าเนี่ย จะเป็นยิงก่อนใช้ missile ไปต่อ ถ้าวิ่งตอนมึงถือปืนเนี่ยมึงโคตรเท่เลยว่ะเอาจริง เท่จะตาย แหมแหมแหมถึงเขาจะเป็นกระสอบทรายก็ตามแต่ก็เท่จริงๆนะมันเท่จริงอะยอมเลย <laughs> สมัยนั้นอะนะ จริงนะเว้ยดูอากิโตะเนี่ยกูชอบ GT มากกว่าอากิโตะอีก <laughs> ดีไซน์นะดีไซน์ ถึงแล้วโอเคเราจะเปลี่ยนไปใช้เลื่อยนะ เลื่อย เลื่อยเลื่อย เลื่อย เลื่อยโอเคต่อไปเป็น อะไรอะชมว สลิงเนี่ย ปาดไป อาวุธมันเยอะดีวะ อาวุธเยอะ ต่อไปอันสุดท้ายเป็นมีดสั้นนะครับผมมีดสั้นเนี่ยต้องกดกระโดดเพื่อเปลี่ยน เดี๋ยว กระโดดโอเคเปลี่ยนเป็นมีดสั้นละ แบบมันไม่ได้เปลี่ยนเหมือนกับตัวปกติที่ว่าต้องเลื่อนเปลี่ยนเอาอย่างเงี้ยเลื่อนเปลี่ยนเอาอันนี้ต้องใช้ท่าในการเปลี่ยน มีดสั้น มีดสั้น เยอะเหลือเกิน เลื่อยกลับมา ปืน มิสไซล์ แกตลิงมา มีระเบิดมาจากไหนวะเนี่ย อย่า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 ไม่เอาไม่เอา ไอ้ยาระเบิดแต่ไม่เอาอย่า ก็ดีเหมือนกันนะแกตลิงมาเนี่ย ยิงแล้วตีลังกาหลบได้ทันที รถมา รถนี่มันก็ได้ แบบใหญ่ๆอะเนาะ <laughs> นึกถึงรถตำรวจสมัยก่อนของบ้านเราเนี่ยแหละ ของหนังเรื่องอื่นๆด้วยต้องคันใหญ่ๆไว้ก่อน เดี๋ยวเยอะว่ะ มันโดดด้วยนี่แหละ ยิง มันกราดเลย อย่า กราดครับกราดล้วนๆ <laughs> ข้อเดียวกันมีปืน อย่าเล่นระเบิดกันดิวะ เล่นบ้าง <laughs> ระเบิดหมดแล้วด้วย กระสุนก็จะหมดแล้ว เลื่อยเลื่อย วาดไว้ ปืนมา เยอะว่ะ ยิงระเบิด
小沢さんの作った
โอเคกลับมา วิธีเปลี่ยนกระสุนต้องสลับอาวุธเท่านั้น ไปต่อเราจะเจอบอสแล้ว บอสแม่ง โคตรข้ามรุ่นอะ <laughs> เอาตรง GT ไม่น่าสู้มันได้ว่ะ <laughs> ในหนังอะนะถ้าเอาจริงๆแล้วมึงสู้มันไม่ได้แน่ๆเลยเพื่อน แหม ปืนมันกับปืนเรานี่ก็ห่างกันเราฟ้ากับเหวแล้วนะ นี่ <laughs> อย่าเว้ย อะไรอะไรนายอะไรรถเป็นน้ำอ่ะเลือดอ่ะ กันเหรอกันเหรอหมดเกลี้ยงแล้วอ่ะกระสุนเนี่ย เฮ้ยอย่า ไล่ต้อนมัน GT ไล่ต้อนบอส ของโฟเซ่ได้ <laughs> ต้อนจนมุม มึงจะไปไหนเพื่อน แตกสิมึงอ่ะ <laughs> เสียชาติเกิดบอสโฟเซ่เหลือเกิน ไปเรื่อยๆเลย <laughs> ว่าน่าสงสาร โอ้กระสุนหมดเกลี้ยงละ กระสุนหมดแล้วอย่า เอามีดสั้นไปสู้ดีกว่าโอเค มีดสั้นมาแล้ว แทงเอ้ยมันโดดเอ้ยอย่าเข้าใกล้มันไม่ได้ เฮ้ยมีสั้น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 เนี่ยมีสั้น เอ้ยจะใช้ชมว สมอเลยเนี่ย ปืนกล แหมแหมแหม พอกูไม่เล่นปืนเนี่ยมึงเล่นปืนใส่กูเลยนะแค้นฝังหุ่นเหรอเพื่อนแค้นอ่ะแค้นอ่ะแค้นฝังหุ่นเหรอ <laughs> เล่นต่อเหมือนเดิมดีกว่า ยิงกันต่อ <laughs> โกงเดียว แหมแหม ออกหนังกูโดนเนิร์ฟ <laughs> เก่งเกินไม่ดี โอเคใช้ไม่ตายเลยแล้วกัน ยิงกราด เอื้อตายสิมึง แหม ก็ เสร็จโจรไป <laughs> โกงอ่ะ จริงๆแล้วมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งอะตอนเล่น G3 เนี่ย แต่เจอกับบอสจำนวนมากไม่ได้นะเว้ยถ้าเกิดว่าบอสมา2ตัวอย่างเงี้ยสู้ไม่ได้แน่ถ้าใช้แกลลิงนะสู้ไม่ได้แน่แต่ใช้อาวุธอื่นสู้ได้อยู่ โอเคก็ผ่านไปเลยแล้วกันนะครับผมกับ G3X กระสอบทรายของเรา <laughs> ถ้ามันเป็นพระเอกเป็นคงเทพไปนานแล้วจริงๆไม่ยิงกราดเลยไม่ต้องสนใจอะไรแล้วโอเคไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไป
この暗い世界に赤い光が見えた。ゆっくりと目を開けた。